สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้จะพามาชมการให้อาหารไก่แบบสูตรต้นกล้วยนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าวิธีการคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าท่านสนใจก็สามารถลองไปทำตามได้นะครับ สูตรนี้นะครับก็ต้องมีต้นกล้วยนะครับ เป็นสารอาหารหลักนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีสารอาหารเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีนนะครับ พวกเยื่อใยต่างๆนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยเนี่ยประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไก่ก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะชอบกินพืชนะครับ ก็เลยเอาต้นกล้วยมาลองให้ดูนะครับ เราจะเปลี่ยนสูตรอาหารไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งหญ้าหวาน วันหนึ่งเป็นข้าว วันหนึ่งเป็นต้นกล้วยนะครับ แต่วันนี้ก็จะใช้สูตรเป็นต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชม เอาต้นกล้วยนะครับมาสับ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 นะครับ ให้ละเอียดพอสมควรนะครับ มาสับให้ละเอียดพอสมควรนะครับ ประมาณสัก สามถึงห้า กิโลก็ได้นะครับ ถ้าไก่เราเยอะเราก็อาจจะเพิ่มลดเพิ่มตามปริมาณนะครับ ถ้าไก่เราน้อยเราก็จะลดลงมานะครับ เอามาสับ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 นะครับ จนเกือบละเอียดนะครับ ถ้าใครมีเครื่องสับนะครับ อันนั้นก็โชคดีนะครับ ก็จะทำง่าย หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาต้นกล้วยนะครับ มาคลุกเคล้ากับรำนะครับ ในอัตราส่วนประมาณ สามต่อหนึ่ง หรือ สี่ต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับ ต้นกล้วยสี่ส่วน รำสองส่วน หนึ่งส่วนนะครับ ก็ตามปริมาณสามารถเพิ่มลดได้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกเนี่ยใช้ไม่เยอะก็ได้นะครับท่านผู้ชม ใช้ประมาณหนึ่งส่วนก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนประกอบหลักของเราจะเป็นรำกับต้นกล้วยสับนะครับ หรืออาจจะเพิ่มเป็นปลายข้าวหรือว่าอาหารหมูก็ได้นะครับ เพิ่มเข้าไปอย่างละหนึ่งถ้วยก็ได้ อย่างละหนึ่งส่วนก็ได้นะครับ ถ้าไก่เราเยอะเราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ จากนั้นก็เอาน้ำผสมนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าในต้นกล้วยเนี่ยมีน้ำค่อนข้างมากอยู่แล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยกินง่ายมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าจนกว่าเนื้อนะครับ ทั้งหมดจะเข้ากันหมดนะครับ ก็เอามาให้อาหารไก่ของเรานะครับ แบบในในคลิปที่เห็น วันหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ <laughs> รีบๆนะครับ ก็เลยรีบทำแล้วก็รีบให้อาหารนะครับ อย่างไก่รู้สึกว่าจะชอบเป็นพิเศษนะครับ กำลังรุมจิกรุมกินกันอยู่เลย เป็นสูตรง่ายๆครับ ต้นกล้วยนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อย่างที่ ท่านผู้ชมก็คงน่าจะพอทราบกันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าหญ้าหวานนะครับ อาอาจจะน้อยกว่าหญ้าหวาน แต่ว่าเป็นการประหยัด ลดต้นทุนของพวกเราได้มากเลยครับท่านพี่น้องเกษตรกรครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ สูตรต้นกล้วยไก่ก็ชอบเหมือนกันนะ อ่าไม่ใช่แต่ว่าชอบกินแต่พวก ข้าวพวกหญ้าหวานอย่างเดียวนะครับ สูตรนี้ก็มีประโยชน์ต่อไก่ของเราเหมือนกัน ครับเป็ด เป็ดไม่เห็นกินเลยนะครับ สงสัยเป็ดจะไม่ชอบนะ เดี๋ยวจะให้เป็ดต่างหากนะครับ ปกติเป็ดก็จะกินด้วยกันเลยนะครับ กับไก่นะครับ ใน ฟาร์มของผมเนี่ย อ่า เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ สมัยก่อนก็ ใช้พวกต้นกล้วยนะครับ เลี้ยง สัตว์นะครับ ไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นพวกหมูพวก วัวนะครับ อาจจะเป็นสูตรเอาไปหมักนะครับ เพิ่มเติมก็ได้ แต่ว่าเราทำแบบง่ายๆเนาะท่านผู้ชม อันนี้เราสับแบบสดๆเลยนะครับ แกะเปลือกมันออกนิดนึงนะครับ ให้เป็นต้นขาวๆนะครับ ในลำต้นข้างในมันนะแล้วก็สับๆๆให้ละเอียดนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะทำเป็นสูตรหมักก็ได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ก็เลยสับแบบสดๆไก่ก็กินได้เหมือนกัน นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปศึกษาวิธีการนะครับ แล้วก็ลองไปทำตามคลิปดูนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็สามารถให้อาหารไก่ของเรากินแบบอิ่มน้ำสำราญนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญประหยัดต้นทุนนะครับ หาได้ในท้องถิ่นหาได้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ จะทำให้กำไรในการเลี้ยงสัตว์ของเราหรือว่าทำการเกษตรของเราเนี่ย เหลือเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ ก็พามาชมสูตรการให้อาหารแบบต้นกล้วยสับนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อติดตามสาระนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ